สวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมจะมา เล่าประสบการณ์ ช่วงที่ เป็นภาวะซึมเศร้าที่รุนแรงที่สุดนะครับ ผมจะมาเล่าให้ฟังว่า อีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมผ่านจุดนั้นมาได้นอกจากจะใช้เป็นธรรมชาติบำบัดนะครับ แล้วก็สติของเราหลักๆเลย อันดับหนึ่งเลยก็คือสตินะครับ สติห้ามหลุด สติห้ามขาด ถ้าสติหลุดสติขาดคือจบนะครับ คนรอบข้าง ต้องเข้าใจนะครับผมต้องเข้าใจและให้ความรักความอบอุ่น ไม่ใช่บอกแค่ว่าคำว่าสู้ๆช่วยไม่ได้นะครับ เพราะว่ากำลังใจข้างในมันหมดแล้วนะครับ สิ่งที่จะช่วยได้คือให้พาบุคคลนั้นนะครับผมออกไปหา กิจกรรมทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ใช้ธรรมชาติบำบัดดอกไม้ต้นไม้นะครับ ปลูกต้นไม้นะครับผม ถ้า เขาเรียกว่าอะไรถ้าเกิดเข้าไป นั่งสวดมนต์ไหว้พระอันนี้ผมว่ายังยังไม่ได้นะ ยังไม่สามารถทำได้ แต่ถ้าเกิดเข้าไป ไป ไปเที่ยววัด ไปไหว้พระไปถ่ายรูป โอเค อันนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ปลูกต้นไม้ การเดินชมนกชมไม้ชม ปลานะครับ ให้อาหารปลา ให้อาหารนกนะครับ ผมปล่อยปลา ปล่อยนก เข้าวัด เดินสัมผัสอากาศเย็นๆนะครับ อันนั้นได้เลยนะครับ และอีกอันนึงนะครับที่ตัวช่วยของผมนะ ตัวช่วยหลักๆของผมเลย คือนี่ครับ นี่ครับ นี่ ตัวช่วยหลักๆที่จะทำให้ เรานะครับผมให้ผมดีขึ้นนะ อันนี้ครับผมคือสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงผมคือน้องหมานะครับ น้องหมานี่ผมบอกเลยว่าน้องหมาจะช่วย บำบัดสุขภาพจิตของเราได้ดีมากครับ ผมบอกเลยทุกครั้งที่ผมเหนื่อยผมท้อนะครับผมทุกครั้งที่ผมเหนื่อยผมท้อผมกลับไปถึงบ้านนะครับผมนั่งร้องไห้นะผมบอกเลยผมร้องไห้บ่อยมากร้องไห้ทุกวันวันละ หนึ่งถึงสอง รอบแน่นอนเพราะรู้สึกว่าทำไมแบบชีวิตเราต้องเจอแบบนี้วะทำไมชีวิตเราถึงลำบากขนาดนี้นะครับมันน้อยเนื้อต่ำใจทุกอย่างนะครับผมก็จะเดินเข้าไป แล้วก็ร้องไห้ ผมร้องไห้ปุ๊บนี่ครับ วิ่งเข้ามาหาเรานี่ครับวิ่งเข้ามาหาเรา นี่ครับ วิ่งเข้ามาหาเรามาแบบกระโดดใส่เรามาเอาตีนเขี่ยเรานะครับ เหมือนกับเขาพยายามดึงสติเราตลอดเวลานะครับแล้วเขาก็จะช่วยทำให้เราให้เราแบบดีขึ้นเร็วนะครับหลังจากที่เราร้องไห้เราร้องไห้แป๊บหนึ่งพอเขาเข้ามาเนี่ยครับเราได้กอดเขาแบบนี้ เราได้กอดเขาแบบนี้ครับ นี่ครับ เขาจะทำให้เราดีขึ้นเร็วมากๆ จิตใจเราจะดีขึ้นเร็วมากๆนะครับ สติเราจะกลับมาเร็วมากๆนะครับผม นี่ครับ แต่ว่าไม่มีอันไหนที่จะสามารถรักษาหายได้ในทันทีนะครับ มันก็เหมือนกับแบบเป็นยาใจให้เรารักษาทุกวันทุกวันใช้ยาทาทุกวันใช้ยากินทุกวันนะครับ เวลาผ่านไปแผลมันก็ดีขึ้นนะครับ เช่นกันนะครับ พอเราแบบได้สตินะครับกับกับน้องๆกับหมาที่เราเลี้ยงเนี่ยครับผม ใจเราก็ดีขึ้นกำลังใจเราก็จะดีขึ้น เราก็จะฮึดสู้นะครับผม และเราจะก้าวผ่านจุดนี้มาได้นะครับ จุดที่ย่ำแย่ที่สุดมาได้นะครับ พอเราผ่านจุดนั้นมาได้นะครับ สติจะทำให้เราคิดว่าเราจะก้าวเดินไปทางไหนต่อนะครับ เราก็จะนิ่งนะครับ ความคิดเราก็จะนิ่งแล้วเราก็จะมองเห็นทางนะครับผม มองเห็นทางบางคนอาจจะเป็นทางที่ขรุขระหน่อย บางคนก็อาจจะเป็นทางที่ดีไปเลย แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าอะไร ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนเนาะมาไม่เหมือนกันนะครับ เวรกรรมของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับผม แต่หลักๆเลยที่ผมผ่านวิกฤตโรคซึมเศร้ามาได้คือนี่แหละครับ ใช้ธรรมชาติบำบัดนะครับ เดินป่านะครับผม เดินป่า เดินสัมผัสป่านะครับ แบบมีสตินะ ถ้าไม่มีสติก็หลุดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมค่อนข้างที่จะมีสตินะครับผม แล้วก็นี่สัตว์เลี้ยงนะครับผม น้องหมา นี่แหละ ผมจะมีน้องหมาเป็นตัว support จิตใจของผมนะครับ จนผมผ่านมาได้ จนผมรู้สึกดีขึ้น แล้วก็มีสติมากขึ้นนะครับ เราก็จะมาถึงจุดจุดนี้ได้นะครับผม เนี่ย ถามว่าทำไมทุกคน ผมถึงแบบมีหมา เนี่ยครับ หมาคือ คือยาบำบัดความรู้สึกของผมได้นะครับผมนี่แหละ อืม ลองทำดูนะครับ เพื่อนๆเหมือนกัน เพื่อนใครที่มีภาวะเป็นโรคซึมเศร้าอยู่นะครับ อย่าปล่อยเขานะครับผม ให้เข้าใจเขานะครับ ให้เข้าใจเขา ให้ชวนเขาออกไปทำกิจกรรมนะครับผม ถ้าเกิดเขาไม่อยากออกไป ลากออกไปเลยครับ อย่าให้เขาอยู่กับที่ ถ้าอยู่กับที่อยู่ในมุมของเขานะครับ ยังไงเขาก็ไม่หลุดพ้นนะครับผม ต้องพาเขาไปลากเขาออกไป แต่ผมเข้าใจนะครับ การออกไปทุกวันนี้มันมีปัจจัยเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับผม ถ้าเกิดใครที่จะพอมีบ้างก็พาเพื่อนไปเถอะครับ ทำบุญกับคนได้บุญเยอะที่สุดนี่ครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าเกิดใครที่กำลังเผชิญปัญหาอยู่ลองทำแบบที่ผมดูนะครับ หรือเพื่อนใครหรือคนรอบข้างของใครกำลังเจอเผชิญปัญหาแบบนี้อยู่ ลองทำเขาลองทำดูนะครับ ลองพาเขาไปเที่ยวดู แล้วก็พาเขาไปนี่ครับ สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงกับธรรมชาติบำบัดสามารถช่วยให้เขาดีขึ้นได้ แล้วก็ถ้าเกิดมากจริงๆอย่าลืมนะครับยังไงก็ต้องรักษานะมันเป็นโรคยังไงก็ต้องรักษายังไงก็ต้องมียาทานนะครับแต่ว่าอันนี้คือการบำบัดจิตใจให้ดีขึ้น ได้ เสริมกับยาที่คุณหมอให้นะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า นี่ครับอ่ะสวัสดีครับนี่ปาเก้นี่ปาเก้ครับหนูชื่อปาเก้บอกก่อนชื่อปาเก้หนูชื่อทงอีเมื่อวานไปหาหมอมา บ๊ายบาย